ายพ่องใส่เสื้อขาวนะครับพ่องใส่เสื้อยาวพ่องใส่เสื้อสั้นพี่น้องเลย อ่าพ่องก็มาตั้งแต่วันบึ้ดเหี่ยวแม่ฟื้นก้นพุ่นลวกนะครับ เออเนี่ยแหละพี่น้องเคยร่วมทำบุญสุนทานกันนอก อ่ารอบสามรอบเออนะครับ อ่าพวกนี้เขาจะได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันพุทธังสตังใส่ตู้ธัมมังสตังใส่ตู้สังฆังสตังใส่ตู้ อ่าร่วมทำบุญสุนทานกันนะครับผมก็มีแต่จะอู้ร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันไปเตอะนะครับ คุณพ่อคุณแม่สร้างบุญสร้างบารมีเนาะบุญเก่าบุญหลังเขามีด้วยคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่าสร้างบุญมหากุศลเป็นสิริมงคลกับตัวกับตนกับครอบกับครัว อ่าสร้างผลบุญไว้ระวังทั้งบนเนอะระวังทั้งบนหลอดไฟเนอะระวังข้าวหลามข้าวหลามหลอดข้าวหลามอยู่ทั้งบนเนอะว่ามันแตกใส่นะครับ อ่าข้าวหลามไม่หันหลอดหนึ่งว่ามันแตกใส่ระวังเนอะ โอ้อันนี้ก็ม่วนมาจากไหนน้ำเหลือหาพี่น้องเอ๋ยได้ออกช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะเนอะนะครับอ่าม่วนมายองย่อยองย่อมาแล้วพี่น้องเอ๋ยแมงอย่างโบสีอ่าเป็นหกตีนเนาะ <laughs> ว่าไง โอ้เวียงเชียงลุงมาแหมแล้วนาพี่น้องศรัทธามากันที่นี่ อ่าพูดว่าวันพุธจะมาแหมแหม ย้ำกันที่นี่พี่น้องเอ๋ยศรัทธาทั้งหลายเติมยิงเติมจะละเติมใหญ่ก็เติมน้อย <laughs> อาวันนี้มาตึงบ่อน้อยมาตึงบ่อนานบริจาคกินตานคนเล็กคนน้อยพี่น้องเอ๋ยโอ้ พี่น้องทั้งหลายโอ้นี่แมงอย่างไปไม่เหยนะครับมีถึงหกตีนก็อีแม่ อ่าตั้งหน้าตั้งหลังก็มีแต่งตัวจัดดีใส่ทิพแดงทีลีเอาไว้พี่น้องเหย อ่าแต่งตัวจัดดีพอนี่ปากแดงทีลีพี่น้องอ่านะครับ อ่า นี่แหละพี่น้องเคยม่วนงานกันเนาะอ่าเขามาม่วนมางานกันวันนี้นะครับเขาบ่ได้ซีเรียสนะครับบ่เครียดใส่กันพี่น้องนะครับสร้างส่วนบุญกุศลด้วยการแวกสามรอบเนอะเอาแวกสามรอบอ่าค่อยๆย่างไปเนี่ยไปหกขาอีกดูเนาะนะครับจะไปพะเลิดเพื่อกำนานาดูลุกยากเนอะอ่าค่อยๆไปนะครับอ่าเดี๋ยวพะเลิดพะลาบมันลุกยากจะไปได้ปุ้มโต๊ะไข่หม้อ <laughs> นะครับ อ่าค่อยๆแวกสามรอบเด้อ